เพราะอะไรคุณคิดถึงแต่เรื่องที่ทำให้คุณทุกข์มากขึ้นมากขึ้น มันก็คือคอร์ติซอลราคาแพง คิดถึงเรื่องที่มันทำให้ทุกข์ทุกวันอย่างมีวินัย จนกลายเป็นคอร์ติซอลราคาแพง คือมันจะส่งผลต่อคุณระยะยาว เมล็ดพันธุ์ของกะหล่ำ เป็นแค่เมล็ด หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มมีใบออกมา มีใบ ทุกคนนึกถึงกะหล่ำพร้อมกัน เป็น เป็นใบหุ้ม หุ้ม หุ้ม แล้วก็เป็นใบที่แบบหนาขึ้น หนาขึ้น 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 จนแบบกะหล่ำแบบใหญ่ใหญ่กว่าหัวเราอะความทุกข์ก็เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องหยุด หยุดสร้างความทุกข์ต่อ คุณแค่หยุดเอง ไม่ต้องไปนึกถึงความสุข ไม่ต้องไปหาความสุข ไม่ต้องไปแบบไถฟีด TikTok ไม่ต้องไปเอ่อดูซีรีส์ ไม่ต้องทำอะไร แค่หยุดนิ่งๆ แล้วทำสมาธิ ไอ้เปลือกกระหล่ำแห่งความทุกข์อะ มันมีอยู่สามร้อยหกสิบห้าใบอะ มันก็จะออกทีละใบ วันแรกมันจะออกหนึ่งอัน วันที่สองออกหนึ่งอัน ใบไหนคุณรู้แหละกระหล่ำตัวคุณกระหล่ำชีวิตคุณตอนเนี้ย ใบไหนมันเน่า ใบไหนมันแบบหนอนเจาะ คุณก็ต้องเอาออกจนกระทั่งคุณเข้าไปถึงแก่นในของตัวเองอะ แก่นแท้ของตัวเองอะ อันนั้นแหละ อันนั้นคือความจริงของคุณ ที่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ที่มันมีแต่ความสุขสงบ ความสบายใจ ความแบบรักอยู่เต็มหัวใจ ฝึกสมาธิและฝึกสติ คือสิ่งที่คุณจะได้โดพามีนราคาแพง พอคุณฝึกให้ได้โดพามีนราคาแพง ความสุขจะอยู่กับคุณตลอดไป และพอคุณสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง มันจะดึงดูดทุกอย่างได้เท่าที่คุณต้องการ